สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 5 นะคะ กลุ่มอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อกฎข้อที่ 1 ของอุณหพลศาสตร์หรือ First Law of Thermodynamics ค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มเรานะคะ ค่ะจุดประสงค์ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. อธิบายและคำนวณพลังงานภายในระบบค่ะ 2. อธิบายและคำนวณงานที่ทำโดยแก๊สค่ะ 3. อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความร้อนพลังงานภายในระบบกับงานที่ทำโดยแก๊ส รวมถึงการคำนวณปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ 4. อธิบายการนำความรู้เรื่องพลังงานภายในระบบไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สสารในสถานะของแข็งหรือว่าของเหลวนะคะ เมื่อได้รับหรือว่าคายความร้อน จะมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณในขณะที่น้อยมากๆ แต่ว่าสสารในสถานะแก๊สนะคะ เมื่อได้รับความร้อนหรือว่าคายความร้อน จะมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณในขณะที่ชัดเจนค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงปริมาณของแก๊สนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับพลังงานภายในระบบ งานและความร้อนซึ่งจะศึกษาจากหัวข้อนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ พลังงานภายในระบบ ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะหมายถึงพลังงานภายในของแก๊สค่ะ ซึ่งเท่ากับพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลของแก๊สที่บรรจุอยู่ในระบบนั้นค่ะสำหรับแก๊สในธรรมชาตินะคะ โมเลกุลก็จะมีแรงที่มากระทำต่อกัน ดังนั้นก็จะทำให้มีทั้งพลังงานจลน์แล้วก็พลังงานศักย์แต่ว่าสำหรับแก๊สอุดมคตินะคะ ที่ถือว่าไม่มีแรงใดๆมากระทำก็จะมีแค่พลังงานจลน์เพียงอย่างเดียวค่ะ ดังนั้นพลังงานภายในของแก๊สอุดมคติ ก็จะเท่ากับผลรวมของพลังงานจลน์ของโมเลกุลทั้งหมดดังสมการต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะสมการนะคะ U เท่ากับ EK 1บวก EK 2บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆจนถึง EKN ค่ะ เมื่อ U นะคะคือพลังงานภายในระบบของแก๊สค่ะ หรือว่าพลังงานภายในระบบค่ะผลรวมของพลังงานจลน์นะคะของโมเลกุลทั้งหมดเท่ากัน พลังงานจลน์เฉลี่ยต่อโมเลกุลคูณด้วยจำนวนโมเลกุลทั้งหมดนั่นคือ U เท่ากับ NEK แทนค่า EK นะคะเท่ากับ3ส่วน2คูณ kBT ค่ะ จะได้สมการ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ N KB คูณ T ค่ะ นี่คือสมการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับแก๊สอุดมคติในภาชนะปิดนะคะจำนวนโมเลกุลจะมีค่าคงตัวค่ะ พลังงานภายในจึงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเท่านั้น จากความสัมพันธ์ N เท่ากับ N คูณ NA และ KB เท่ากับ R ส่วน NA เมื่อแทนในสมการนะคะ จะได้ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ NA คูณเอ้ยขออภัยค่ะ จะได้ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ N คูณ NA แล้วก็คูณด้วย R ส่วน NA ทั้งหมดคูณด้วย T ค่ะ จะได้ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ nRT ค่ะ นี่คือสมการที่ 2 นะคะ จากสมการที่ 1 และสมการที่ 2 แสดงให้เห็นว่าพลังงานภายในของแก๊ส หรือพลังงานภายในระบบ แปรผันตรงกับจำนวนโมเลกุล หรือจำนวนโมล และอุณหภูมิสัมพัทธ์และขออภัยค่ะ และอุณหภูมิสมบูรณ์ของแก๊สค่ะ ตัวอย่างนะคะ พลังงานภายในของแก๊สอาร์กอนจำนวน 1 โมลที่ 27 องศาเซลเซียสมีค่าเท่าใด วิธีทำนะคะจากสมการ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ nRT แทนค่านะคะ U เท่ากับ3ส่วน2คูณ1คูณ 8.31 คูณ 300 จะได้ U เท่ากับ 300 3,739.5 จูลค่ะ ตอบนะคะ หลังงานภายในของแก๊สอาร์กอนเท่ากับ 3,739.5 จูลค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะสงสัยกันไหมคะว่าทำไมถึงเป็น 300 นั่นก็คือเราต้องเปลี่ยนอุณหภูมิจากองศาเซลเซียสเป็นองศาเคลวินค่ะ ด้วยการบวก 273 จึงจะได้เป็น 300 เคลวินค่ะ
ต่อมานะคะ งานที่ทำโดยแก๊ส แก๊สในกระบอกสูบเดิมมีปริมาตร V และความดัน P ถ้าแก๊สในกระบอกสูบเกิดการขยายตัว ดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ออกในขณะที่ความดันมีค่าคงตัวทำให้แก๊สมีปริมาณเพิ่มเดลต้า V แสดงว่าแก๊สทำงาน หากพิจารณางานดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับลูกสูบที่มีพื้นที่หน้าตัด A โดยแรงที่แก๊สดันลูกสูบมีค่าคงตัว F เท่ากับ PA ถ้าแรงดังกล่าวทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่เป็นระยะเดลต้า S จะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเดลต้า V เท่ากับ A เดลต้า S ดังรูปค่ะ ดังนั้นงาน W ที่แก๊สทำต่อลูกสูบคือ W เท่ากับ F เดลต้า S เท่ากับ PA เดลต้า S จะได้เป็นสมการ W เท่ากับ P เดลต้า V ค่ะ พิจารณาลูกสูบจะมีแรงที่แก๊สดันลูกสูบออกและแรงจากภายนอกดันลูกสูบเข้า งานที่เกิดจากแรงที่แก๊สดันลูกสูบเรียกว่า งานที่ทำโดยแก๊ส และงานที่เกิดจากแรงภายนอกกระทำต่อลูกสูบเรียกว่า งานที่ทำต่อแก๊ส
ค่ะต่อมาเรามาดูลูกสูบทั้ง 3 ภาพกันเลยนะคะ โดยภาพที่1นะคะก็คือลูกสูบขณะอยู่นิ่งค่ะ ก็คือ delta S นะคะจะเป็น0งานที่ทำโดยแก๊สนะคะก็จะเป็น0แล้วก็งานที่ทำต่อแก๊สก็จะเป็น0ค่ะ ต่อมานะคะภาพที่ 2 ค่ะ ลูกสูบขณะเคลื่อนที่ออกนะคะ Delta S ของรูปภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นบวกค่ะ งานที่ทำโดยแก๊สจะเป็นบวก งานที่ทำต่อแก๊สจะเป็นลบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะภาพที่ 3 ค่ะ ลูกสูบเคลื่อนที่เข้านะคะ Delta S นะคะจะเป็นลบค่ะ งานที่ทำโดยแก๊สนี้นะคะ จะเป็นลบ และงานที่ทำต่อแก๊สจะเป็นบวกค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ ทรงกระบอกที่มีลูกสูบเคลื่อนที่ได้คล่องภายในบรรจุแก๊สจำนวนหนึ่งมีปริมาตร 1.50 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตร ที่ความดันคงตัวเท่ากับ 1.00 คูณ 10 กำลัง 5 พาสคาล จงหางานที่ทำโดยแก๊สเมื่อลูกสูบเคลื่อนที่จนแก๊สในกระบอกสูบมีปริมาตร 1.65 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตรค่ะ วิธีคิดนะคะเราจะหา delta V นะคะจาก V2 ลบ V1 ค่ะ แล้วหางานที่ทำโดยแก๊สนะคะจาก W เท่ากับ P delta V ค่ะ แทนค่า delta V นะคะ ก็คือ 1.65 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลบ 1.50 คูณ 10 กำลังลบ 3 W เท่ากับ 0.15 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตรค่ะ จาก W เท่ากับ P delta V นะคะ แทนค่าจะได้เป็น W เท่ากับ 1.00 คูณ 10 กำลัง 5 คูณกับ 0.15 คูณ 10 กำลังลบ 3 ดังนั้นนะคะ งานที่ทำโดยแก๊สจะมีค่าเท่ากับ 15 จูลค่ะ